3 ความลับที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้เร็วขึ้น วันนี้หลายคนรู้ว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แต่ทำไมหลายคนไปไม่ถึงเป้าหมายสักที วันนี้ครูมี 3 ความลับที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้ หลายคนคงเคยได้ยินว่าวันนี้ถ้าคุณอยากจะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการหรือไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณต้องรู้จักคำว่า be do have คือการเป็นหรือความเชื่อ การลงมือทำและผลลัพธ์ การที่คุณจะไปถึงเป้าหมายหรือ have หรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการ วันนี้คุณต้องเริ่มต้นจาก 1. Be คือการเป็นหรือความเชื่อ หรือการที่คุณสวมตัวเองเป็นคนคนนั้น เพราะถ้าวันนี้คุณไม่มีความเชื่อว่าคุณสามารถเป็นคนคนนั้นได้ คุณทำมันได้ คุณเป็นคนคนนั้นได้ คุณรวยได้ มันจะทำให้คุณไม่ไปสู่ขั้นตอนที่ 2 คือดูการลงมือทำดังนั้นคุณต้องมีความเชื่อก่อน เพราะความเชื่อมันจะทำให้คุณเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งนั้นที่คุณเชื่อว่ามันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ 2. ดูคือการ action หรือการทำเมื่อคุณลงมือทำด้วยความเชื่อ มันจะทำให้คุณสร้างผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ หรือมีในสิ่งที่คุณต้องการ 3. Have ผลลัพธ์ที่คุณต้องการหรือเป้าหมายที่คุณต้องการ เมื่อคุณมีความเชื่อแล้วคุณลงมือทำด้วยความเชื่อ มันจะทำให้คุณทำสิ่งนั้นโดยที่ไม่สนใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มันจะมาอย่างไร มันจึงทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ หรือบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คุณต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อการเป็นของคุณก่อน เมื่อไหร่ที่คุณเกิดความเชื่อ หรือการเป็นของคุณว่าคุณเป็นคนคนนั้นไปแล้ว มันจะทำให้คุณสู่การลงมือทำหรือ action ที่คุณจะไม่สนใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่ มันจะมาตอนไหน แล้วมันจะมาอย่างไร มันจะทำให้คุณลงมือทำสิ่งนั้นด้วยวินัยและความอดทนและรอคอยความสำเร็จให้เป็น แล้วมันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการ นี่คือความลับที่จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการเหมือนกับคนสำเร็จทุกคนที่เขารู้และทำกัน